อ่าบันทึกใหม่นะครับ โอเคสัญญาณท้องเนาะก็ก็เป็นเสริมไป เออนี่มาดูสัญญาณที่เข่า ปกติในเฉลยศักดิ์เราก็กดใช่ไหม กดสี่จุดใช่ไหมแต่นี้จุดสัญญาณแม่หนึ่งจุดตรงกลางตรงสัญญาณสี่อะไรครับ สัญญาณสี่อะไรขาด้าน
ในด้านใน
ด้านในจำได้ไหมสัญญาณสี่ขาด้านในมันก็มีลูกแตกลูกอีกสี่ซึ่งเฉลยศักดิ์เราให้กดอะไรสี่จุดเลย ก็คล้ายกันไหม
ค่ะ
คล้ายกันอันนี้ก็ขึ้นไป ขึ้นสองลงสองใช่ไหมครับติดต่อต่อเนื่องกันมันจริงๆมันอนาโตมีมันก็คือเส้นเลือด
เส้นเลือดใหญ่
เส้นเลือดใหญ่นะครับแต่ก็มี nerve อยู่ popliteal nerve ซึ่งต้องระวัง ถ้ากดแรงกดงัดกดแล้วงัดด้วยเนี่ยอันตรายต่อเส้นประสาทถ้าเรากด compressor ลงไปเลยเนี่ย compress ลงไปเลยมันกดแล้วมันก็ถูกอัดอยู่กับที่ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเรากดแล้วงัดมันไปแยก nerve ออกมาได้ <coughs> ก็ทำให้ <coughs> อันนี้ก็เป็นอีกสองสัญญาณนะครับเพิ่มความชัดเจนของ ของสัญญาณให้ชัดขึ้นก็คือส่งเลือดไปเลี้ยงเข่าได้มากขึ้น นะครับของสัญญาณของสัญญาณราชสำนักก็มีขาด้านนอกอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
ขาด้านนอกสามสัญญาณสี่อ่าขาด้านนอก
ขาด้านใน
อ่านี่เป็นขาด้านใน นะครับ
อาจารย์ครับ
หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ตรงนี้
ระยะระยะในการกดนี่นิ้วต่อนิ้วหรือเปล่าครับไอจุดแต่ละแต่ละจุด
อ่านิดเดียวครับก็ประมาณนิ้ว
นิ้วต่อนิ้วหรือว่า
ข้อข้อนิ้วห่างข้อนิ้วประมาณ
นิ้วต่อนิ้ว ห่างข้อนิ้ว
เซนเซนหนึ่งอะประมาณเซนกว่า
นิ้วต่อนิ้วไหม หนึ่งเซนหนึ่งเซน
อ่า เกือบติดกันเลยเนาะ
ค่ะ
แต่จริงๆมันคือเส้นเลือดเดียวกันแหละอนาโตมีก็เส้นเลือดเดียวกัน
แล้วทำไมถ้าเป็นเส้นเลือดเดียวกันทำไมต้องกดสี่จุดห้าจุดล่ะครับ
คือเขาต้องการให้มันกระจายไปให้มากที่สุดคือเส้นเลือดเดียวกันเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดย่อย แขนงที่แตกถูกไหม คือถ้าแน่นอนคุณจดสัญญาณแม่มันก็ได้เยอะแล้วแหละแต่พอเรากดสัญญาณลูกเสริมไปมันก็เหมือนก็เสริมให้มากขึ้น
ใช่
ใช่ไหมเหมือนย่อยลงไปอีกหรือเน้นให้ระยะทางมันไปไกลได้อีกไง
ครับ
ถูกไหม
เป็นรัศมี
อ่าเหมือนรัศมีมันเพิ่มได้อีกอย่างที่ว่านั่นแหละเห็นไหม เห็นไหมคุณก็สามารถเสริมเข้าไป สัญญาณเป็นอีกสี่ ตรงหัว จุดจอมประสาทเออเอาดิ จุดจอมประสาทเป็นไงครับ เดิมมีหนึ่งจุดใช่ไหมเป็นรอยตัด
อยู่
ระหว่างเส้นกึ่งกลางเลยกำด้น
เส้น เหนือหู
ใช่ไหมเหนือหูก็ตัดมา
หูกับเส้นจมูก
เคสเนี้ยวัดสวิงไม่คิดมาก่อน
<laughs> สลินเนี่ย
รัศมี
อันนี้ก็แตกออกมาข้างๆนะครับแบ่งย่อยออกเป็นข้างละสี่เท่ากับแม่หนึ่งลูกแปด เห็นไหม คุณก็เอาไปเสริมใช้กับลูกสัญญาณกับสัญญาณดูเห็นไหมออกไปข้างๆอีกประมาณสัก สามนิ้วมือนะครับ สองถึงสามนิ้วมือนะครับ
อาจารย์คะถ้าไม่พูดถึงเรื่องสัญญาณนะกดทั่วหัวนี่สบายหมดเลย
สบายถูกต้อง
ใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะทั่วหัวเรามีกล้ามเนื้อศีรษะไง
ใช่
กล้ามเนื้อศีรษะที่รองอยู่ใต้ผมอ่ะ
อาจารย์เมื่อวานนะหนูเนี่ยค่ะที่ว่าใต้
ใช่
เนี่ยตีนผมเนี่ย
จ้า
ใบผม
เขาแข็งหมดเลย
อ๋อฐานกะโหลกตรงฐานกะโหลกแข็งตรงนั้นเลือดจะขึ้นสมองไม่พอขึ้นศีรษะไม่พอ
ใช่ค่ะ
ตรงจุดแนวจุดกำด้นใช่ไหมข้างกำด้นไรผม
ขึ้นมาเนี่ยค่ะขึ้นมาเลย
สำคัญครับคุณอาจจะ
ข้างตีนผมเนี่ยขึ้นมา
ถูกต้องคุณอาจจะไม่ได้กดแค่ห้าจุดคุณสามารถ นวดได้ทั้งแนว
ไม่เจอแต่เคสแบบ
เพราะกล้ามเนื้อมันไปเกาะตรงออกกระดูก occipital bone
อาจารย์เขาบินมา จากฝรั่งเศสมานวดไทยค่ะ
เออ
แล้วหนูโชคหนูไปเจอวันนี้
อืม นะครับ
เอ่ออาจารย์ครับแล้วระยะระยะห่างของจุดสีขาวกับสีฟ้านี่ วัดจาก
อ๋อประมาณทักสามนิ้ววัดธาตุ
อืม
สามนิ้วเนี่ย
ถ้าอยู่ตรงแนว
แต่ขาวกับขาวนี่สักช่องนิ้วนะคะอาจารย์
นะครับแต่อันนี้ก็ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งครับ
นิ้วหนึ่ง
แนว
แต่หัวหัวหัวแต่ละคนใหญ่เล็กไม่เท่ากันนี่
ประมาณอืมประมาณการเนาะก็เขาคงไม่ได้เป๊ะหรอกนะ
หรือว่าใช้แนวคิ้วหรือเปล่าครับ
แนวคิ้ว
อ่าแนวคิ้วก็ได้ อยู่ประมาณกลางๆคิ้วเนาะถ้าเราคุณจะดูหัวใหญ่หัวเล็กก็แล้วแต่
ตรงกลาง
จริงๆคำว่า finger base หรือระยะนิ้วเนี่ยจริงๆต้องเป็นระยะนิ้วของคนไข้
ค่ะ
อ๋อ
ตามหลักนะแต่ถ้าเราดูว่าประมาณการของคนไข้ใกล้เคียงกับเราเราอาจจะใช้ของเราวัดแต่ถ้าถามตามหลักวิชาการแล้วคือต้องใช้นิ้วของใครคนนี้ตัวเล็กคนนี้ตัวใหญ่ถูกไหม
ใช่
นิ้วมันจะแปรแปรสภาพไปตามกัน อันนี้สัญญาณลูกอยู่ไกลครับ สัญญาณแม่ นะสัญญาณลูกสัญญาณมีหนึ่งถึงเก้าจุดนะครับ เดี๋ยวนี้ตัวอย่าง อันนี้ก็เป็น
มี
อันนี้แยกแยกไปว่ามีหลายอันเดี๋ยวเราจะลงเจาะกันไปแต่ละส่วนเนาะเนี่ยบางทีที่เท้านี่ไง
อาจารย์คะหนังสือเล่มนี้อยู่ในอะไรนะคะ
อยู่ในเล่มนวดราชสำนักของมหิดลที่ตอนนั้นที่เป็นเล่มแข็งๆอ่ะ ไม่รู้อาจารย์ตอนนั้นเขาซื้อมาแล้วเด็กเรียนซื้อไปหมด หรือเปล่า ไม่เป็นไรท่านเดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์สแกนไว้นะ ถ้าคุณซื้อก็มันก็แพงอ่ะถ้าคุณจะเอาภาพเอาที่สแกนไว้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นสัญญาณแม่หนึ่งจุด นะครับลูกหนึ่งอันนี้ก็สรุปนะครับแม่หนึ่งลูกหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับสามีนะ อ่ามีจุดสัญญาณห้าแขนด้านในคืออะไรครับ เออ สัญญาณห้าแขนด้านในใช่ไหมใต้รักแร้ใช่ไหม อ่ะแขนด้านในโทษทีเดี๋ยวนี้
ข้อมือ
ข้อมือ
อันนั้นจุดหนึ่ง
อ่านี่นี่สัญญาณห้าแขนด้านในอันนั้นสัญญาณหนึ่งเสร็จแล้วก็บอกมีสัญญาณลูกที่มันอยู่ไกลออกไปก็คือ
ตรง
ฟางฝ่ามือ
ฝ่ามือตรงกลาง
กลางฝ่ามือเลยที่เรานวดพื้นฐาน
ของแพทย์แผนจีนก็มีตรงกลาง
อ่าตรงกลางฝ่ามือเลยเห็นไหมครับ
สามจุด
อันนี้ก็แม่แม่อยู่ไกลไหมแม่อยู่ไกลตรงนี้แต่ลูกลูกกับแม่อยู่ไกลกัน
ไกลค่ะไกล ไกลกัน
เออ เมื่อกี้จันได้เห็นภาพแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดนึงนิดนึง นี่ไงครับ กลางฝ่ามือใช่ไหมครับ แต่สัญญาณแม่อยู่ตรง
ข้อมือ
อ่าข้อมือเหนือสร้อยข้อมือใช่ไหมครับ เราก็ไปกดเสริมได้ นะเพื่อจะให้สัญญาณมันออกไปที่ปลายนิ้วมากขึ้นเพราะอะไรเพราะกดตรงนี้ไกลไหม
ไกลค่ะ
ไกลแต่จริงๆแล้วมันจริงๆเราถ้าเราจริงๆมันมีแตกลูกสัญญาณซ้ายขวาอีกนะเดี๋ยวว่ากันเพราะเส้นเลือดถ้าคุณมองจากเส้นเลือด radial artery ulnar artery เนี่ย radial artery มันก็จะมาทางนิ้วโป้ นะครับ ulnar artery จะมาทางนิ้วนี้การเรากดตรงกลางมันจะต้องคุมทั้งสองเส้นแต่ก็ยังไม่ชัดจะมีสัญญาณที่แตกลงไปกดแต่ละเส้นอีก กดไปที่เส้นเลือด radial artery หรือ ulnar artery ได้อีก แล้วยังไม่พออ่ะกดไปมันไกลใช่ไหมเดินทางไกลเหลือเกิน ก็เลยไปกดตัวตรงนี้มาเสริมเพื่อให้มัน แตกสัญญาณออกไปที่ปลายนิ้วได้ชัดขึ้น ถูกไหมงั้นคนเป็นโรคนิ้วล็อกอย่างเงี้ย ใช่ไหมนิ้วล็อกอย่างเงี้ย ปวดในนิ้วในมือเงี้ยคุณก็ต้องกดสัญญาณตรงนี้มาเสริม นะไม่ใช่กดแค่สัญญาณห้าแขนด้านในถูกไหมตอนก่อนนี้เราเรียนเราก็เอ้ยกดแต่แค่นี้พอละ
ใช่
คิดว่าเลือดมันไปถึงแต่ไม่พอ นะครับก็เลยต้องกดสัญญาณฝ่ามือสัญญาณลูกนะครับ อ่าต่อไป สัญญาณแม่หนึ่งลูกสาม <laughs> แม่หนึ่งลูกสามเลย เช่นจุดสัญญาณห้าแขนด้านนอก สัญญาณห้าแขนด้านนอกอยู่ตรงไหน ตรงกลาง
กลาง
ใช่ไหมด้านหลัง ตรงท่อนล่างตรงกลางเลยถูกไหม อืมมีจุดสัญญาณสามจุด นะฮะ ซึ่งมันแตกไปที่ข้อมือด้านนอกอ่าเดี๋ยวดูกลับไป
ตานกแก้ว
ใช่ นี่ครับ
ตานกแก้วคือปุ่มกระดูกข้อมือเหรอครับ
เห็นไหม ใช่เป็นปุ่มกระดูกของเอาหน้า ตัดดู
เอาหน้านิ้วก้อย
นิ้วก้อย เห็นไหมอันนี้แทบจะติดกันเลยนะ
กระดูกเหรอ
แต่สัญญาณแม่อยู่ที่ไหนสัญญาณห้าแขนด้าน
กลาง ข้างนอก
<coughs> ด้านนอก
กระดูกเหรอ
กลาง
อืมเห็นไหมคะ ก็กดเสริมตรงนี้ต่ำลงมาใช่ไหม เมื่อกี้เรากดตรงกลางนี้ใช่ไหม
ใช่
สัญญาณห้าแขนด้านนอกแล้วเราก็อาจจะมากดเสริมสัญญาณลูกอีกสามจุด นะ อ่าลองทำดูซินะครับ แต่การกดตรงนี้ต้องระวังเนื่องจากตรงนี้มันตื้นแล้วมีเอ็นของอะไรครับเอ็นของข้อมือด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณกดแรงเนี่ยมันจะทำให้โดนเอ็นอักเสบให้กดอย่างนุ่มนวล
อาจารย์ครับ
ครับ
ขอโทษครับ ไอ้ภาพขอนี่ <coughs> กดตรงกระดูกหรือว่าใต้กระดูกครับ
ต่อใต้กระดูกครับ
ใต้กระดูก
หนึ่งใต้กระดูกนิดหนึ่ง ใต้กระดูกเลย แล้วก็ต่อกันเลยนะเป็นเรียงนิ้วเลยนะแต่ไม่ต้องกดแรงเพราะว่ามันเนื้อไม่มีเลย
ค่ะ
มันเป็นผิวหนังแล้วก็เป็นเอ็น
มันจะตุ๊บตุ๊บอยู่นะ
อ่า อาจจะมีเส้นเลือดย่อยไปนะคะถ้าคุณกดแรงมันจะไปทำให้เอ็นอักเสบ คือทุกอย่างอย่างที่บอกอะ
นุ่มนวล
position นะตำแหน่ง กว้างยาวตื้นลึกตื้นต้องชัดสอง ลึกแค่ไหนใช่ไหมสองก็คือเรื่องเวลาคาบน้อยคาบใหญ่ สามก็เรื่อง pressure ที่คุณให้อ่ะ ถ้าคุณให้ถ้าคุณคุมสาม factor นี้ได้เนี่ยการนวดคุณถึงจะมีประสิทธิภาพ คือบางคนรู้จุดแต่คุม factor ไม่ได้ แรงไปเบาไป ถูกไหม นานไม่พอบางอย่างเนี้ยอย่างถ้าเรากดเน้นเส้นเลือดนานไม่พอเขาบอกคาบใหญ่เราปรากฏคาบน้อยไปไง เลือดมันก็กักได้ไม่ดีไงลูก นั้นจำไว้เลยสาม factor ตัวนี้สำคัญมาก เป็นศิลปะที่หมอแต่ละคนจะต้องไปปรับใช้กับคนไข้แต่ละคน ทฤษฎีมีตรงนี้ นั้นคุณดูคนไข้ด้วย
ครับแล้วเอ่อคาบขอนี่เอ่อต้องเรียงลำดับไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
จากหน้าขึ้นจากบนล่างหรืออะไรเงี้ย
อ่าก็จริงๆเราควรจะเรียงไปเพื่อส่งเลือดจากบนไปล่าง
บนจาก
จากตะตุจากไอเนี่ย ตุ่มของเอาหน้าเนี่ยนะตานกเอี้ยงเนี่ยก็ไล่ลง
อ๋อเราไล่ไปที่ปลายมือ
อ่าเพราะว่ามันวัตถุประสงค์คือมันจะต้องการส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนปลายไง ใช่ไหมแล้วเน้นไปทางนิ้วก้อย มันก็ควรจะไล่เหมือนเราไล่สายใช่ไหมถ้าเรากดย้อนไปย้อนมามันก็ถูกดันขึ้นนะลง มันควรจะเรียงไปลูกนะ
เรียงขึ้น
อ่าเรียงไปทางปลายนิ้ว นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจันจะส่งไฟล์พวกนี้ให้ให้ได้เอาไปเพราะจันสแกนไว้ ในเล่มอ่ะ
ตัวนี้เอาไปใช้นวดจริงได้เยอะค่ะอาจารย์
ถูกต้องอ่ะ
ช่วยได้เยอะเลยเรามั่นใจไงเวลาเรากด
ภาพ
บางทียังไม่รู้เรื่องนี้เราไปทำเอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะ
อืม อืม
พอถ้าถ้าเราได้เรียนอย่างนี้ก็โอเค
ค่ะ
มีความมั่นใจ
ขอโทษที
ต่อไปสัญญาณแม่หนึ่งลูกสี่ อันนี้พูดไปแล้วสัญญาณหนึ่งหลัง เออโทษทีจุดสัญญาณหนึ่งหลังอันนี้ยังไม่พูดมีจุดสัญญาณลูกสี่จุดอยู่บริเวณกระเบนเหน็บ เรียงเป็นแถวมีชื่อเรียกว่า
นุมาน
หนุมานสวนต่อ
สวนต่อ
เออเอาดิหนุมานสวนต่อ
หนุมานสวนต่อเนี่ย
ต่อต่อ สวนต่อนะครับก็คือสัญญาณแม่คือสัญญาณหนึ่งหลังอยู่ตรงไหน
สวนต่อ
หนึ่งหลัง
หนึ่งหลังอยู่ตรง
ตรงข้อ L L ห้า
แอลห้า
แอลห้าอาจารย์
เออแอล ห้า ใช่ไหมคะ อ่ามาดูกัน อันไหนครับ อันนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
สี่หนึ่งสี่ไม่ใช่เหรอ หนึ่งต่อสี่ใช่ไหม กี่หนึ่งสี่ใช่ไหม
ห้าครับ
กี่จุดเนี่ยห้าจุดเหรอเดี๋ยวจะดู
ห้า จุดที่ห้า
อ๋อห้าจุด เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ของ ไม่สัญญาณหนึ่งหลังเนี่ยมันจะแตกเป็นสี่จุดสี่
เป็นสี่จุด
สุด
ลูก
สี่ลูก
คือเมื่อกี้ที่จันให้ดูเนี่ยมันเป็นสัญญาณยุสัญญาณลูกของหนึ่งหลังไง
อืม
เนี่ย นี่ไงสี่จุดเห็นไหมครับ
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่เรียง
คือ หลังเนี่ยเรามีซ้ายขวาตรง แอล ห้า ถูกไหม
ใช่
อันนี้มันอยู่แนวกระเบนเหน็บ
แนวกระเบนเหน็บ
เป็นสัญญาณลูกที่ตรงมาสี่จุดเห็นไหมครับ อันนี้สัญญาณห้า
ก็คือตรงมาเลยจาก แอล ห้า
อ่า แอล ห้า มันต่อเนื่องกันแล้วก็เซครัมกระเบนเหน็บถูกไหม
ตรงกระเบนเหน็บกลางใช่ไหม
อืม ใช่ สัญญาณห้าแก้อะไร
จุดนะครับใช่ครับจุดจุดสุดท้าย
เออสัญญาณหนึ่งหลังคืออะไรอันนี้ก็ไปแนวประมาณ
ก้นกบเหรอครับ
แนวก้นกบเลยก็คือแนวก้นกบ
ช่วยด้านล่าง
สุด
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงก้นกบช่วย
ไม่ถึงหรอกครับ
ไม่ใช่สุดตัวกด
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงก้นกบ
ไม่ถึงก้นกบ
ไม่ถึงครับเพราะว่ามันสี่จุดเอง
เกือบเกือบจะถึง
ห่างประมาณหนึ่งนิ้วเอง
ก็สี่นิ้วเนี่ยต่อต่อกันเนี่ยมันก็อยู่บนกระเบนเหน็บ ก้นกบต้องลึกลงไปอีก สัญญาณหนึ่งหลังอยู่ตรงนี้ถูกไหมซ้ายขวา ก็มีสัญญาณลูกอีกสี่
สี่ลูก
คุณก็เสริมไปนะครับ ถ้าคนที่เรียนละเอียดเรื่องบำบัดจากกระดูกจริงอ่ะอาจารย์ไม่ได้คำนึงถึงพวกนี้เท่าไหร่ อาจารย์จะต้องเข้าไปตรวจทุกเอ็นทุกลิกาเมนต์ ว่าตรงไหนมีรอยโรค แล้วเรารู้เรารู้เราตรวจเจอเราถึงก็จะไปนวดตรงจุดนั้น แต่นี้โบราณของเราเนี่ยมักจะทำเป็นสูตรให้เราเดินตาม ใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงแล้วหมอต้องจะต้องตรวจโรคของคนไข้แต่ละคนว่า ตรงจุดไหนอะไรเขามีความผิดปกติถูกไหม เราก็จะได้ตัดสินใจว่าเราจะไปคลายจุดนั้น แต่ถ้าเรามีความแม่นยำอนาโตมีเราเอาสัญญาณมาช่วย มันก็เสริมในสิ่งที่เรานวด เพราะหมอนวดทั่วไปเขาไม่รู้จักสัญญาณนี้เขาก็จะกดไปทั่ว เจ็บตรงไหนบอก <laughs> ใช่ไหม ขยี้บี้อยู่ตรงนั้น
กดจนเขียวเลย
ใช่ไหมคะมากไปก็ไม่ดี แต่นี้เราเราเป็นระบบแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ แม่หนึ่งลูก
สี่
สี่คือสัญญาณ
หลัง
หลังหนึ่ง โอเคไหม ต่อไป ต่อไปแม่หนึ่งลูกห้า แม่หนึ่งลูกห้าคือสัญญาณห้าแขนด้านนอก
แขนด้านนอก
เมื่อกี้เรามีสัญญาณห้าแขนด้านนอกอีกทีแล้วเนี่ย ที่ไปตรง
มันมีตรงนิ้วที่อาจารย์ตรงตรง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่ไปหนึ่งสามนะตานกเอี้ยงใช่ไหมนี่ไง
ตรงฝ่ามือ ฝ่ามือ
สัญญาณห้าแขนด้านนอกใช่ไหมอันนี้หนึ่งสาม เอ่อ อันนี้ไปตรงข้อนิ้ว นะยังมีลูกแม่หนึ่งลูกห้าอีกอัน
มันนอกหรือมันในคะอาจารย์เมื่อกี้ก็
นอก
เมื่อกี้นอกแล้ว
ก็คือแสดงว่ามีลูกหลายคน
มีลูกหลายหลายอัน
พอดีลูกกับพ่อคนนี้กับลูกพ่อคนนี้
คนละพ่ออาจารย์คนละพ่อ
คนละพ่อ
ใช่ใช่เพราะว่า
คนละพ่อนะ
มันเป็นแขนด้านนอกเหมือนกัน
โอเคลูกคนละพ่อ
ใช่ค่ะ
เอออ่ะ ก็คือจุดไหนคะ ห้า
ที่นิ้ว
นิ้วห้านี่อันนี้นิ้วมันมีอย่างนี้ครับตัวนี้นะ คุณเห็นนิ้วนี้ไหมก็คือมี อันนี้ทางด้านนิ้วโป้สองจุดตรงข้อนิ้วกลางใช่ไหม
อยู่ตรงข้อ อ่า
แล้วก็ อันนี้ทางข้อนิ้วมาทางนิ้วก้อยใช่ไหม
ไปนิ้วก้อย
แล้วก็ตรงกลางของมันนี่อันนี้คือจุดที่ห้า เห็นไหม
กลางข้อนิ้วกลาง
เออก็คือก็คือภาพภาพนี้ทั้งหมดเนี่ย
นิ้วกลางห้าจุดเหรอครับ
ใช่นิ้วกลางห้าจุดแต่อยู่ด้านในสองด้านนอกสองแล้วก็
สองกลาง
กลางเป็นห้า เป็นสัญญาณลูกของ
เป็น
สัญญาณห้า
แขนด้านนอก
สัญญาณห้าแขนด้านนอก
แขนด้านนอก เออเห็นไหม นอกจากจะไปตานกเอี้ยงแล้วยังไปที่นิ้วกลางอีก
ไป
เอาสิ
เรานวดทุกนิ้วได้ไหมอาจารย์ที่เป็นชาน่ะ
อ่ะ ก็ก็นวดได้หมดแหละแต่จริง
ได้หมดใช่ไหม
คำว่าชาคุณต้องแยกให้ได้ว่ามันชาจากเส้นประสาทไหนอีกนะถ้าตามหลัก เส้นประสาทเส้นไหนการชามันเป็นปลายเหตุ
ใช่ใช่
ตามหลักคุณจะต้องแยกว่าเส้นประสาทตรงนี้มันชาจากอะไร median nerve หรือเปล่านิ้วแนวนิ้วก้อย ulnar nerve
เอาหน้า
ใช่ไหม ชาด้านหลังเป็นอะไร radial nerve ต้องแยกอีก
อืม
แต่ถ้ามันชาเป็นแนวเส้นจากแนวนี้อาจจะเกิดจาก root ที่คออีก
รู้ที่คอนี่ไปถึงแขนเลย
ใช่ไหมไปได้หมดเลย
ใช่
หรือชาจากอะไรครับสมอง อัมพาตครึ่งซีกที่จันเจอคนไข้ขึ้นมา อัมพาตครึ่งซีกเขาก็ชาไปหมดได้ แต่ชามันเป็นครึ่งเลย หมายว่ามันชาตรงนี้มันมีต้นเหตุอยู่ตรงไหน
อืม
อันนี้จริงๆถ้ารายละเอียดคุณจะต้อง ตรวจแล้วรู้หรือมีข้อมูลทางการแพทย์มาไปเช็ค ถูกไหม บางคนชาจากเส้นประสาทตรงเนี้ยมันกด นะครับก็ทำให้ชานิ้วก้อย เวลาเราทำเมาส์เนี่ย มันจะเสียดสี หรือบางคนไปชาจากตรงศอกเวลาเอาศอกนวด เอาศอกด้านในซึ่งมันมี ulnar nerve ผ่านจากช่องนี้อยู่ คุณไปเอาศอกนวดเอาด้านในกดกดคุณก็จะชานิ้วเหมือนกันนิ้วก้อยเหมือนกัน
อืม
งั้นตามหลักคุณจะต้องมันต้องมาเรียนละเอียด
ชานิ้วโป้ง
เออชานิ้วโป้มาจากไหน median nerve ตรงนี้ ใช่ไหม หรือชาจากตัวกระดูกคอ ทับ
เอ่ออาจารย์ครับเอ่อตำแหน่งของรูปสัญญาณนิ้วที่นิ้วกลาง
อืม
วิธีกดต้องกดยังไงครับ
ก็กดตรงๆเลยแหละ
เอ่อใช้การกลึงคลึงหรือว่ากดค้าง
กดกด การกดนี่คือกดนิ่ง
กดนิ่ง
ใช่เหมือนเข้าสัญญาณนะ
ใช้ใช้คาบ
ใช้คาบใหญ่
คาบน้อย
คาบใหญ่
คาบคาบใหญ่
ครับ คาบใหญ่
ห้าจุดเลยเหรอครับ
ครับคือกดให้นานนิดนึงกดนิ่งแต่ control ความลึกนะ อย่าให้กดโดนเอ็นกระดูกมากเกินไป คือกดเนี่ยมันกดต้องพอเหมาะสมมติกดเนี่ยนิ่งไว้แต่ไม่กดซะแรงจนเพราะมันมีเอ็น ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมีเอ็น ligament เกาะเยอะ ถ้าคุณกดแรงไปเนื้อมันมีไหมแทบจะไม่มีเลย งั้นถ้าคุณกดแรงไปเป็นไง
กระดูก
อักเสบได้ นั้นถึงบอกว่าอะไรครับ pressure position ตำแหน่งลึกตื้นมิติเท่าไหร่ เวลาเนี่ยสามตัวเนี่ยคุณคุมไม่ได้แค่นั้นเอง
โอ้ห้าจุดนิ่งอ๋อ
ถึงเราถึงต้องเป็นหมอนวดสามมิติ
ต้องคุณต้องเป็นหมอนวดสามมิติได้ <laughs> นะเป็นสามมิติให้ได้ก็คือเราจะต้องมีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพ เราเสียเวลาเรียนมาถึงระดับนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วบางคนบอกไม่เห็นต้องเรียนเลยฉันก็นวดมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้ว
อืมจำเป็นต้องเรียนมากเลยอาจารย์ <laughs> เพื่อความปลอดภัย
ไม่เห็นต้องเรียนเลย ใช่ไหม เออประสิทธิภาพด้วยผลที่มันออกมากับคุณรักษาคน
บางคนก็รู้ไม่จริงหรอกแต่ว่าชอบพูดเหมือน
เอออาจารย์ครับ
อืม
รู้เยอะมาก
เอ่อตำแหน่งของนิ้วกลางเนี่ยนะฮะ
ท่อง
อืม
เออเวลากดกดตรงเออใกล้ใกล้
ข้อเลยครับ
ใกล้กับข้อหรือกดที่ข้อครับ
ข้างข้อครับต่ำกว่าข้อนี้ตรงกลางลูกอันนี้คือข้อใช่ไหม
ข้างข้อ ข้าง
ใช่
ต่ำต่ำกว่าบนกว่า
ไม่ใช่กระดูกของข้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระดูกข้อไม่ใช่ตรงข้อแต่มันอยู่ล่างเป็นรอยต่ออันนี้เป็นเนี่ยตรงนี้นะนี่ข้อพับคือข้อใช่ไหมก็กดต่ำลงมานิดนึงกดเหนือนิดนึง ไม่ได้กดลงไปที่ข้อ เข้าใจไหมที่ข้อมันจะมีเอ็นอยู่ แต่ถ้าเรามีการล้างของเอ็นเราอาจจะ localize นวดไปที่เอ็นเลยก็ได้เบาๆแต่นี่การกดเน้นเนี่ยคือการกดมันมีเส้นเลือดครับเส้นเลือดที่วิ่งข้างๆเหมือนเรากดล็อกเส้นเลือดไว้ให้เลือดมัน flow ดีขึ้นนั่นเอง
อืม
มีเส้นเลือดย่อยถ้าคุณไปดู anatomy มันจะมีเส้นเลือดวิ่งด้านข้างครับ
เอออันนี้ให้กดยังไง
ส่งเลือดเข้าข้อเลย <coughs> อันนี้ส่งเลือดเข้าข้อลูกแล้วก็ส่งไปปลายนิ้ว คนที่มีปัญหาเจ็บข้อมืออะไรพวกเนี้ยนะ ปลายมือชาอะไร
อ่า
ฉันน่าไปเจอนิ้วล็อกอาจารย์ ตัวนิ้วล็อก
อ่ะมาดู อันนี้นิ้วแม่หนึ่งลูก ลูกอะไร ลูกห้าของสัญญาณแม่คืออะไร สัญญาณห้าแขนด้านนอก อ่ะอันนี้รูปนี้อ่ะรูปขอ สัญญาณแม่อยู่ที่ไหน
สัญญาณห้า
อ่ะ แขนด้าน
ด้านนอก
โอเค อันนี้
สัญญาณห้าแขนด้านนอก
สัญญาณค่าแขนด้านไหน
ใน
ใช่ไหม
ในใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ลูกเขาแม่หนึ่งลูกหนึ่งใช่ไหม <laughs> เอามาโอเค อ่ะถ้าภาพนี้
สัญญาณ
สัญญาณหนึ่งอะไร
หลังหนึ่งค่ะ
หนึ่งหลังใช่ไหม
หนึ่งหลังค่ะ
โอเคเห็นไหม
มีสี่ลูก
เริ่ม เออเริ่มจำได้แล้วเห็นไหมครับ
เริ่มจะเก่งแล้วอาจารย์จะจบแล้ว
เริ่มจะเก่ง <laughs>
<laughs> เพิ่งจะเริ่มอาจารย์
ไม่เป็นไรก็ย้ำย้ำกันไป
<laughs> ยังดีกว่าไม่เริ่ม
อืมย้ำย้ำกันไปเห็นไหมเรารู้สัญญาณห้าสิบแล้วเราก็มีแตกสัญญาณลูกได้อีก นะเพิ่มความชัดเจนของสัญญาณของความร้อนมากขึ้น ต่อไปแม่หนึ่งลูกหก
โอ้
แม่หนึ่งลูกหกลูกเยอะเหลือเกินไม่ได้ทำหมัน <laughs> ไม่ได้ทำหมันเนาะ มีลูกถึงหกจุดเรียงอยู่บนขอบเชิงกราน
สมัยโบราณไม่มี อ๋อ
เออขอบเชิงกรานอ่ะดูนะ
แสงไม่น้อยเลย
อาจารย์แต่มันเหมือนแบบว่าที่ที่ร้านนานวดกระใสจริงๆนะเนี่ยนวดตามแบบเนี้ย
นี่ไง ไม่เขาไปตั้งชื่ออะไรกันตรงนั้นอาจารย์ไม่เออ
เหรอเนี่ยเป็นแบบนี้เลยกดตามจุดอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
แท้ที่จริงเป็นสัญญาณลูกมั้ง
ใช่ ไปตั้งกระทรงกระใสกันน้องเขาเรียก
เราต้องเรียกฟื้นฟู
ฟื้นฟูสมรรถภาพ
สมรรถภาพหญิงชาย
อืม
ไม่ต้องมีคำว่าเพศด้วยนะคะอาจารย์ต้องบอกว่าสมรรถภาพหญิงชาย
ก็ได้ก็ก็สื่อได้ อันนี้สัญญาณหนึ่งหลังตอนแรกเราบอกหนึ่งหลังแตกไปตรงกลางใช่ไหม
ค่ะ
ตรงกลางตรงกระเบนเหน็บสี่แม่หนึ่งลูกสี่ก็ยังมีลูกอีกชุดหนึ่งคือคนละพ่ออีกแล้ว
โอ้โห
<laughs> ใช่ไหมคนละพ่อ
พ่อเยอะ
พ่อเยอะพ่อสองคน ก็เลยเป็นหนึ่งแม่หนึ่งลูกหกนะพ่อนี้สี่พ่อนี้หกโอ้โหแม่นี้สิบเลยเนาะ <laughs> ก็คือแนวเชิงกรานใช่ไหมลูกนี่ไงหกจุดเรียงลงมา
แต่มันสบายนะอาจารย์กดตรงนี้
เห็นไหมตรงนี้ ในทางปฏิบัติเนี่ยตรงนี้มันเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อลูกมันเป็น tendon ตรง tendon เนี่ยมันจะเกาะกระดูก muscle มันจะเกาะกระดูก แล้วมันเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะเกิดแรงกระชากตรงจุดเกาะ แล้วโอกาสคนไข้บาดเจ็บแถวแถวจุดเกาะเยอะมากแล้วเวลาที่เราสัมผัสเนี่ยมันก็จะรู้สึก feel แข็งเจ็บ เราสามารถกดอันนี้เขาก็สามารถกดเป็นจุดๆหรือบางคนจะคลึงจะอะไรก็โอเคแต่คุมน้ำหนัก เวลาตำแหน่งให้ชัดเจนแค่นั้นเอง นะ บางคนคนอาจารย์ยืนต้องต้องกดเข้าไปที่จุดที่แข็งตึงของเขาที่มันเป็น tendon น่ะ คือให้รู้ว่าคุณกำลังกดอะไรแค่นั้นแหละเฮ้ยกำลังกด nerve กำลังเอ็น ligament หรือ muscle หรือกดโดนผิวกระดูกหรืออะไรคุณให้รู้ให้ได้ สัมผัสแยกให้ได้ นั้นนิ้วจึงเป็นหัตถศาสตร์ คุณเอาไม้ไปตอกตอกใช่คุณอาจจะตอกตามแนวแต่ feel มันได้ไหม แรงแค่ไหนอะไรที่ไหนคุณต้องคุมน้ำหนักอย่างดีเลย ตอกก็ได้แต่คุณต้องคุมให้ดี
แต่มันมี
จะศอกก็ได้คุณก็คุมให้ดี
มันมีการ impact นะครับมันจะอักเสบมากกว่าจะบำบัด
ก็ก็ใช่เราลงแรงไงลงหนึ่งส่วนได้สิบเงี้ย แรงที่มากเนี่ยมันคุมลำบาก แต่คุณนวดหนึ่งได้หนึ่งแล้ว feel มันได้โดยตรงแต่มันลำบากหมอ
ก็เหนื่อยหมอ
แต่ถ้าตอกเป็นไงครับ
สบายหมอ
เออสบายหมอลำบากคนไข้นะ
แต่เนี่ย
ถ้าพลาดมา มันไม่ใช่ไม่มันใช้ได้หมดแหละ เพราะไอ้พวกนี้สิ่งสิ่งพวกนี้มันก็เกิดจากการ คือนวดแล้วมันก็เกิดปัญหามืออะไรใช่ไหมแรงมือไม่พอเจ็บอักเสบเขาก็เลยคิดค้นวิธี
มือหมอมือหมอเลาะแทนนะ
เออ หาเครื่องทุ่นแรงใช่ไหมครับ หาเครื่องทุ่นแรง นั้นเขาจึงตั้งชื่อว่าหัตถศาสตร์ไง เพราะ feeling เราอยู่ที่ ปลายประสาทรับความรู้สึกอยู่ปลายนิ้ว
อาจารย์แต่ว่าต่อไปเนี่ยเท่าที่ดูคนป่วยนะที่เขานั่งทำงานนานๆแล้วก็ขับรถนานๆ
อืม
คือกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรนี่มันแข็งนิ้วนี่มันแทบไม่ได้เลยอาจารย์เจ็บมากเลย
ก็นั่นไงก็
กดไม่ลงต้อง
ก็แล้วแต่คุณก็ใช้ apply ใช้ศอกใช้อะไรก็แล้วแต่
ต้องศอก เข่าต้องเท้าเลยอาจารย์แบบบางที
อันนั้นหมอก็ต้องพิจารณาตามคนไข้ว่ามันแข็งมากน้อยแต่บางคนเขาเจ็บมากเราแค่นิ้วก็เจ็บแล้ว
อันนี้อันนี้นวดง่าย
แต่ถ้าเป็น chronic มันเรื้อรังเป็นพังผืดใช่ไหมเราก็อาจจะต้องใช้ pressure หรือ
มันกดแล้วมัน มันนี่มาก
แรงมากขึ้นอาวุธจากมือแล้วก็เปลี่ยนเป็นศอกเพราะเดี๋ยวนี้คนไข้แข็งๆมากจังก็ต้องใช้
ผม ไม่ต้องออกแรงเยอะ
ใช่แข็งมากเลยอาจารย์
ศอก ใช้มือมันก็ไม่ไหวมันไม่ถึง
มันกดไม่ลงเลย
<coughs> กดไม่ลงถูกต้องต้องใช้ศอกแล้วต้องใช้ action ของท่าของอะไรมาประกอบการจัด position ตำแหน่งของที่เราจะกดก็สำคัญ
เพราะถ้าจับ position ไม่ดีมันก็เราก็บาดเจ็บ
ต้องจับให้มันยืดเหมือนอาจารย์ว่าจริง
ถูกต้องท่าของหมอท่าของคนไข้ ใช่ไหมมันก็ต้อง save หมอด้วย
เห็นบางทีมีแบบหงเหิน
นะมันทำท่าแค่สวยงามในความเป็นจริง
หงเหินนี่ได้หมอนะอาจารย์
มันไม่ไม่ไม่
ได้หมอจริง
มันมันแค่ท่า
ได้หมอ
ๆหมอคือหมอได้
เอา
คายไง
อ๋อหมอ
เอานาฏศิลป์มาใส่แค่นั้นเอง เดิมมันมีที่ไหนล่ะมันก็พยายามสร้างโน้ตฮาวใหม่ๆขึ้นมาให้แหละนะแต่ในทาง
อ๋อ
อาจารย์คะแต่ต่างประเทศนี่ต้องเป็นท่าหงเหินด้วยนะเขาเอารับทำงาน
ปฏิบัติจริงมันทำไม่ได้หรอก มันบ้า
โอ้
หนูไปเห็นในโพสต์อ่ะ
เหิน
เอาช่างมันเลย
ใช่ท่าอันนี้ที่เขาทำ
คือหมอต้องทรงตัวด้วยนะ
อย่างเงี้ย ใช่
เพื่ออะไรอ่ะ
คือไม่รู้เขาบอกว่า
ไม่ไม่ถึงก็นวดนวดนวดตรงไหนเหรอครับ
ใช่อาจารย์ที่เขาบอกว่าต้องจบหลักสูตรนี้นะ
เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าแบบเส้นมันพลิกไปมีบาดเจ็บ
ก็แล้วแต่มัน
หนูว่าสงสัยต่อไปหนูต้องไปเรียนทุก
เลยนะ
อืม
หลักสูตรแล้วหนูจะได้ทำงาน
อืม
เอ๊ะปกติเขาเขาเขานวดตรงจุดไหนเหรอครับที่ถึงใช้ท่านี้
แต่ว่าเราแก่แล้วเราไม่ต้องเรียนละ
สะสะโพกส่วนใหญ่
มันมัน ใช่สะโพกแล้ว
สลักเพชร
แต่ถ้าที่เราแบบ
เอาเข่ากดสลักเพชรแล้วก็
อ่าเหมือนให้น้ำหนักไปลงใช่ใช่
มือล็อกแล้วขาเหยียด
เอาน้ำหนัก
อ๋อ
ลง
เหมือนจะใช้แรงโน้ม
อืม
ต้องมีอะไรจับไหม
ถ่วง เขาเขาใช้เหมือนกับอ่าการ
เราทรงตัวเอง
ใช้การ
ทรงตัว
ใช้ทรงตัวอย่างเดียวเลย
ทรงตัว คือต้องฝึกบ่อยๆจนทรงตัวได้
ค่ะ ต้องมีการฝึกอะเนาะ
เก่งต้อง
อืมมันก็แล้วแต่
อาจารย์อาจารย์ผู้หญิง
ความนิยมอะไรเข้าไป
อาจารย์เสิร์ฟ
<coughs>
อาจารย์เสิร์ฟ
เอ้ไอ้ฝรั่งเอาผ่าฝรั่งมาให้เด็กกินด้วย ให้เป้าผ่าชอบฝรั่งมา ฝรั่งอาจารย์มาจาก
จ้าอ๋อที่แจกแจกหมดแล้วได้จ้ะ อาจารย์น้ำไม่ค่อยร้อนเลยนะกาแฟ
อาจารย์กินร้อนหรือไม่ร้อน
อะไร
ก็
อะไรอะ
ใส่ตาใส่ตาคน
อะไรอะ
กาแฟหรืออะไรคะ
มาแล้ว
โยภาษา
ใช่
ผู้ชายก็